เบิ่งพี่น้องกอเดียวเลยครับนี่ พุ่นน่ะ เบิ่งดูมันแทงขึ้นมาครับพุ่นน่ะ สะออนพี่น้อง พุ่นน่ะครับ ฝนดีนะครับทางนี้ หน่อนางดินไปด้วยเพิ่นนั่น มาดินก็ฟุยๆออกสิเด้อ
มาเอาดินตรงนี้ไปปลูกต้นไม้งามด้วยนี่
มันฝังอยู่ใต้ดินบักลึกเลยว่ะ
เสียมเฮาหน่อย อุ้ย เสียมเฮาหน่อยเนาะ เอามีดมาฟันเอาอ้วน สับแบบใดวะ
มีดโลด โซะเอาเลย เสียมเฮามันน้อยเนาะ ต้องเป็นเสียมไฟฟ้าว่ะ
งัดเทื่อเดียวระเบิดระเบิด
แม่น
ได้ สีใด
เจอมีด ปะ <laughs> คือแน่นเด้อ
มันใหญ่มาก
ป๊าด
เอาไป
เป็นตาหยาบแท้สู หรือมันต้องเป็นจั่งซี้
สิแม่น
โคตรใหญ่ครับ พู้นน่ะ ป๊าด
เอาไป
แต่ต้นใหญ่ให้ขาดนะสูเนี่ย บัดนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งดู อีปุกนะครับ อีปุก พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้
ป๊าด
ป๊าด ตัวนี้หังใหญ่บัดนี้ เบิ่งดูเพิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งลำมันครับ เอาสับเลย ป๊าด ต้นโคตรใหญ่
คือตุ๊กแก
นายทำทายอยู่ติ
นิ่มค่ะ พอกินธรรมะซะนี่แหละ
ให้เอาสามต้นนี่แหละ
มีหน่อไม้ไหม
มาทางนี้กับป่าหน่อไม้เด้อบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งป่าหน่อไม้นะครับ
นะเฮา
เบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งดู
เอานี่ได้บ่เอาไปต้ม
มันขึ้นว่าติดพ้องนี่ดีหมดเนาะ อุดมสมบูรณ์ซุอย่างว่ะ
เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้วะ
ค้างเหรอ มันพูดอะไร
อันใหญ่ๆน่ะ
เออถ้ามารีวิวนอนนี่ก็ดู
ป๊าด เบิ่งดูพี่น้อง
เอาแล้วหมดออกก่อน
เอาหมดก่อน
ใหญ่แฮงนะครับ
แล้วต้มแซ่บนะ
เนาะยามมันฝน
ต้มกับน้ำพริกกะปิเนาะ
อือฮึ
ฝนตกเนาะ
เอาหยังสับนี่จั่งสิได้ใหญ่ขนาดนี้
เตรียม
อุ๊ย
หาน้ำให้
สับก็บ่เป็นบัดนี้บ่แม่น
นี่
มด โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว
หมดแตกแล้วบัดนี้แตกหัง
มดเยอะ
ทั้งอันใหญ่บัดนี้
หักเอาซะเนาะ
หักโลด
ป๊าดมดดู
เบิ่งครับ โคตรใหญ่
นี่อีกสองสาม
ใหญ่แฮงนะครับ ป๊าดเบิ่งดูนะ แต่ละต้น
เป็นแต่รีวิวดีนะ
เบิ่งดูหลายคือกับแก่เนาะ
ตาย้าน ซื้อบางอย่าง
ระวังเด้อยางมัน กัดคักแน่อยู่เด้อติ นี่เอามาเฮาก็ปอกเปลือกออกจั่งซี้แม่นบ่
อือฮึ
ปอกเปลือกล้างแล้วก็สิเอา
ลวก
ไปลวกคือเก่าล่ะเนาะ
ให้มันเซาคัน
แกง ให้มันเซาคันแล้วก็ แกงติแกงใส่หน่อไม้
หน่อไม้
แกงใส่ย่านางคือเก่าแม่นบ่
แม่น เดี๋ยวค่อยอันนี้เอาลอกเปลือกมันออกก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้บักใหญ่เลยครับ ภาษาถิ่นทางอื่นเขาเอิ้นว่าจั่งใดบ่ เอิ้นคือเราบ่ฮึ อีปุก อีปุก
เห็นไอ้อ้อมว่าบ้านไอ้อ้อมอยู่อั่นจันทน์น่ะ เอิ้นบุก บ้านหนูเรียกปุกนะพี่วันว่าซั้น
ปก
มันว่า ก็จักเขาสิว่าในไผ่ป่า
หน่อไม้ไผ่ป่า เปลือกมันสิคนละสีเลยเนาะ
สีแดง บ่ได้เอาเสียมใหญ่ไปมันเลยบ่ได้ เกิดริมแม่น้ำพองพู้นเนาะ
เกิดริมน้ำโขง
น้ำพอง
รู้สึกว่าใส่ใบบักขามกับเกลือนี่สิช่วยได้ซุอย่างเนาะ อันใดที่เป็นฤทธิ์แบบคัน คันคอคันหยัง
เกลือใส่ไป
เกลือใส่แล้ว น้ำก็เดือด สิบ่คันซะบ่
บ่ให้แตกได้จั่งใดเนาะ
น้องมื้อนี้เฮ็ดสองเตาเด้อครับ <laughs> เตาหนึ่งคั่วหน่อไม้ อีกเตาหนึ่ง ต้มอีปุก
เฮ็ดลงเฟซตินั่น
สุกแล้วแม่นบ่
นี่ว่าสิได้แล้ว อันนี้พักไว้ งามงาม มันฝนพอดีสะอ้อยเนาะ ฝนตกพอดีสะอ้อย
สุกแล้วล่ะบัดนี้หน่อไม้
เป็นน้ำยานาง
เติมน้ำยานางลงไปนะครับ สีสวย นี่ก็ตำบักพริกลงแม่นบ่
อือฮึ
ตำบักพริกใส่บักแข้งใส่อีปุกนะครับ กับลูกโดดลงไป เราสิแกงแบบบ่ใส่ข้าวเบือนะครับ
เติมน้ำก่อนนะ น้ำขึ้นหน่อย ปลาร้า
ปรุงรสใส่ปลาร้าใส่ผงชูรส ส่ำนี้แม่นบ่แนวปรุงมัน
แม่น ซื้อน้ำแซ่บหน่อย
ผงชูรส อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถิ้มผักอีตู่ลงพี่น้อง ไว้ผักอีตู่นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ไปเป็นให้พี่น้องไปกินข้าวเที่ยงนำกันครับ